ถ้าเราไม่ทิ้งบุญ บุญก็ไม่ทิ้งเรา สะสมบุญไว้เยอะๆ ให้เป็นสมบัติติดตัวแก่ชีวิต ตั้งธนาคารแห่งความดีเอาไว้ในใจ มีสติทุกความคิดและการกระทำ เราทำความดีทุกวัน เราก็ได้ทุกวัน สะสมมันไปเรื่อยๆ ต่อยอดให้ความดีนั้น สูงใหญ่ดังภูเขา ทำดีแม้ไม่มีใครเห็น ความดีนั้นก็จะติดตัวเรา ถ้าเราไม่ทิ้งบุญ บุญก็ไม่ทิ้งเรา สะสมบุญไว้เยอะๆ ให้เป็นสมบัติติดตัวแก่ชีวิต ตั้งธนาคารแห่งความดีเอาไว้ในใจ มีสติทุกความคิดและการกระทำ เราทำความดีทุกวัน เราก็ได้ทุกวัน สะสมมันไปเรื่อยๆ ต่อยอดให้ความดีนั้น สูงใหญ่ดังภูเขา ทำดีแม้ไม่มีใครเห็น ความดีนั้นก็จะติดตัวเรา